กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนารวมเซียนกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดคลิปสั้นเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยเฮ็ดคลิปสั้นลงทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ ตอนนี้เพจแอดมินหนูน้อยสร้างรายได้ได้แล้วเด้อท่านผู้ชม หลังจากที่แอดมินหนูน้อยเฮ็ดผิดกฎเขามา เป็นปีท่านผู้ชมคิดว่าจะสร้างบ่ได้แล้ว อยู่ดีๆแอดมิน ก็เลยลองเอาแนวทางไปวางไปรีวิว ผ่านเสยเลยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยกลับไปลงเพจเป็นคลิปสั้น หากท่านใดที่บ่ท่านใดไปกดติดตามฝากพ่อแม่พี่น้อง อีกหนึ่งช่องทางเด้อท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเป็นคลิปสั้นท่านผู้ชม ฝากพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งช่องทางแน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะเก็บเกี่ยวข้อมูล ลาวพัฒนารวมเซียนคลิปนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่รอรวมเลขเด่นหกสูตรแอดมินหน่อยพอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนาวิเคราะห์ คลิปหน้าท่านผู้ชมวิเคราะห์แนวทางตัวเลขสรุปนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ที่แอดมินแปะบนคลิปวิดีโอนะคะ สแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชมแอดไลน์เข้ามาเลย สำหรับท่านแรกปูสังขะเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาปูหลุดเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา แนวทางของปูหลุด เอาท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ ตามต่อคือเก่า เก็บเกี่ยวข้อมูล เบิ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมถ้ามักค่อยจัดท่านผู้ชม ของปูตอนนี้ หลุดท่านผู้ชมหลุดส่วนใหญ่ เลขเด่น หลุดท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชมเลขวินเก้าศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งนะคะเลขเด่นเก้าศูนย์หนึ่งประกบคู่มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะคะ หนูหน่อยว่าเลขปูเป็นตากลับเข้ามาอยู่เด้อท่านผู้ชมเด่นเก้าศูนย์หนึ่ง ทางที่มันเคยมากก็ขึ้นหนึ่งหนึ่งเด้อท่านผู้ชม อย่าลืม มื้อนี้วันจันทร์ อย่าลืมเลขเบิ่นเด้อท่านผู้ชม ทางมันมากก็คือหนึ่งหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ต่อมาอาจารย์พงษ์พารวย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณร่วมทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางให้แอดมินมาลงทางช่อง YouTube ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนัก ของอาจารย์พงษ์พารวยท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเด่นแปดตัวเดียวบนล่างรูด เลขติดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ประกบคู่บอแตกท่านผู้ชมเลขออกเบิ้ลนะคะเนาะ เบิ้ลมาสี่ท่านผู้ชม เลขออก หนึ่งแปดแปดท่านผู้ชม เลขออกมาจังสี่ น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า ก็มีคนหลุดแปดอยู่นะคะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็หลุดแปดท่านผู้ชมพอได้ปนอยู่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาพอได้ปนอยู่ก็ ดีใจยินดีกับพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อชุดสรุปแอดมินหนูน้อยผ่านนะคะเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมา วิ่งแปดรูดแปด แอดมินพอได้ปนอยู่เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชมอาจารย์พงษ์พารวยได้เด่นรูดหนึ่งนะคะ เด่นรูดหนึ่งตัวเดียวบนล่าง เลขติดหนึ่งสองสามสี่ประกบคู่มีสองหนึ่งสองสาม สองสี่สามสี่และหนึ่งสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ต่อมาของแอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำงวดที่ผ่านมาเขาแต่เลขเด่นคือกันนะคะเด้อเข้าเด่น เจาะไม่แตกนะคะเลขออกเบิ่นเนาะท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นสองรองหกนะคะประกบคู่มีสองศูนย์สองสี่สองหก สองแปดหกศูนย์หกสี่หกเจ็ดหกแปด กันเบิ้ล กันมีสองสองหกหก สามตัวเก้าสองสี่สองหกเจ็ดเก้าสองหกและสองหกแปดนะคะ ต่อมาแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อ เด่นแม่ เอฟ ซี ได้เด่นศูนย์แปดเก้าประกบคู่ศูนย์เก้าศูนย์แปดและเก้าแปดระวังเลขแม่ เอฟ ซี กวาดคว้ากันมาเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ เลขชนกันศูนย์เก้าแปดเด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาแม่นางท่านผู้ชม เป็นไปตามคาดท่านผู้ชมเห็นบอเลขวินแม่นางแอดมินหนูน้อยบอกว่าให้ให้เบิ่งสองตัวหน้านี่กับสองตัวหลังนี่ เลขแม่นาง สิเป็นเลขเด่นมามาบ่อยมากเลยท่านผู้ชมช่วงนี้ งวดที่ผ่านมาศูนย์ แปดหนึ่ง เลขออกศูนย์หนึ่งแปดแปดนะท่านผู้ชม เลขเด่นของ แม่นาง เขาเลขวินเด้อค่ะเด้อเลขวินศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้เลขวินแม่นางได้เด่นแปดหนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดสี่เลขติดสามห้าหก วิ่งเจ็ดกับสี่นะคะประกบคู่สองตัวบนล่างหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ตัวห้าแปดหนึ่งหกสามตัวแปดเจ็ดสี่นะคะ นี่เด้อท่านผู้ชม เบิ่งเลขวิน แปดหนึ่ง ศูนย์สี่เด้อท่านผู้ชมเลขเด่น หนูน้อยมักแปดเด้อท่านผู้ชมทำชุดสรุปไปแล้วนะคะท่านใดที่พอท่านเห็นเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ชุดสรุป ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยท่านใดที่พอท่านได้เห็นอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติม เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่อยากจะฟังแอดมิน หนูน้อยวิเคราะห์แนวทางตัวเลขก็เจอกันคลิปหน้าเพราะว่าแอดมินหนูน้อย สรุปลาวพัฒนาลงไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อคืนละท่านผู้ชมลงคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็สิบ่ได้เว้าอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นท่านผู้ชม ต่อมาพอกมสิบพอกมสิบงวดที่ผ่านมา เจาะแตกหนึ่งศูนย์เด้อท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์ตัวกลับ เลขเด่นเข้าไปที่เด่นแปดนะคะหลักหน่วยบนล่างกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้ เลข หนูน้อยกับหลักสิบหลักหน่วยพอกมสิบนี่มันคือบ่ไปนำกันท่านผู้ชม งวดก่อนนั้นยังไปนำกันอยู่เด้ท่านผู้ชมงวดนี้ไปคนละทิศละทางเลย บ่ของพ่อกะของหนูน้อยหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ หลักสิบหลักหน่วย ของพ่อกับของหนูน้อยบ่ไปนำกันเด้ท่านผู้ชม กับเลขเด่นหนูน้อยบ่ไปนำกันเลย งวดนี้นะคะเลขเด่น เด่นแปดกับเก้าสิตรงกันแต่แปดกับเก้าเนี่ยล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหลักสิบหลักหน่วย มันคือไปคนละทางเนาะท่านผู้ชม เป็นจังไดบุกงวดนี้ เด่นแปดกับเก้านะคะประกบคู่ พ่อประกบคู่ให้มีแปดห้าเก้าห้าแปดหนึ่ง แปดสี่หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าและเก้าสามนะคะ ต่อมาพี่ย่าท่านผู้ชม สำหรับของพี่ย่างวดเมื่อหนึ่งหัน เขาเหล็กเด่นศูนย์เด้อค่ะเด้อประกบคู่เจาะบ่แตกท่านผู้ชม เอางวดนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะ งวดนี้นะคะ พี่ยาเลขเด่นมีเจ็ดเก้าแปด สี่ตัวเจ็ดเก้าแปดห้าสามตัวเก้าแปดห้านะคะประกบคู่สองตัวบนล่าง มีแปดห้าแปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าและเจ็ดเก้าบนล่างไปกลับเด้อท่านผู้ชม เลขบนนี้แปดนี้เก้าเนาะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเจอกันแอดมินสรุปลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ